สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเช้าครับ สำหรับปัจจัยที่มีผลต่ออากาศวันนี้นะครับ ก็คือมีพายุโซนร้อนวิภานะครับ ออยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ โดยภาพถ่ายดาวเทียมเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากนะครับ ทางขอบตะวันออกของประเทศไทยครับ โดยการพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ วันนี้จะมีลักษณะฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ โดยมีฝนตกหนักบางแห่งครับ ลมเป็นลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในพรุ่งนี้เช้าครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพายุโซนร้อนวิภาเคลื่อนเข้ามานะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ และติดตามการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอยู่ตลอดนะครับ สำหรับช่วงเช้านี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่วงบ่าย สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน